ให้ตรวจมือเลยนะให้ตรวจเบิ่งกระเป๋ากันยังเนี่ยก่อนจะออกไปนั่น
เออส่งมาทางบ้องสาย
อ่า เกิดมากำลัง กำลังเห็นเงินสองแสนบ่ครับเออเพิ่นกำลัง จ่ายเงินจ่ายทองกำลังเห็นนี่เลย อีแม่เอ้ยมันเป็นจังสี่บ่เงินสองแสน สามแสนไม่หรอกเงินสามแสนนะครับเอาผิดเงินสามแสนครับ
ว่าท้อท่อก็ว่าผิดอยู่
เออสาธุก็บอกผิดอยู่เลยเนี่ยเพราะว่าแสนหนึ่งมาเก็บไว้เสียใส่ถุงไว้เดี๋ยวนี้
ก็เศษก็ใส่อัน
สามแสนครับกับทองหนักสองบาทแหวนเพชรอีกสองวงนี่ครับพี่น้อง เออเพิ่นเขามาตามเอ่อตอกเขามาตามประตูเพิ่นว่าเขาตามตอกออกตามสร้อยนี่แหละเพิ่นว่านี่แหละเพิ่นพี่น้องครับ นี่แหวนเพชรพี่น้อง ผู้ใดบ่ท่านเคยเห็นมาเบิ่งนะครับไล่สด
ลองก่อน
ไอ้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำ
ลองใส่เบิ่งก่อน
เออเดี๋ยวโอ้สกก็จะลองใส่เบิ่งก่อนดอก
มันอุ่นบ่อยากลองเบิ่งนี่ล่ะ
ไหนละท่องไป ฮะอยู่นี่นี่บอกเบิ่งเออเบิ่งให้เบิดเออนี่นี่ตัวนี้บ่ คุณลูกศรีนี่
อยากแต่งไหมนะ
นั่นบ่แม่นเด้อ เออ
เอาค่ะเอาไหมก็สิได้แต่ง
ฮะ แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเปิดบ่เห็นเพิ่นบ่ให้เด้นี่ถ้าเปิดบ่เห็นบ่ให้แท้ท้องนี่
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดปี
เอาผมเป็นหยังครับ เออเว้าหยอกกันนี่เห็นบ่ครับ เรียบร้อย ของแท้ เอามามาเข้าสงกัดเบิ่งมันเป็นจังได๋ของแท้บ่นี่ นั่นแม่นแท้ครับแม่นแท้อ้าวขอ ขอภาพเพิ่นครับบัด เอา โรยถั่วโรยงา บอเออเอามา ครับไป บ่เตรียมจังไหนอาจารย์อาจารย์ข่อยคักๆได้นี่เอาเอาดอกไม้มานำครับอาจารย์ครับอ่า ครับโรยถั่วโรยงาให้พ่อแม่เฒ่าแก่ตุลาการเพื่อนเด็ก อ่า เพื่อเป็นสักขีพยานนะครับเพื่อให้ลูกได้ครับพูดเอาที่พ่อสังเงียมสามีเอาเบิ้งบาน
เบิ่งเบิ่ง
พ่อตัวใดที่ดีที่สุดคืออยู่นี่ครับเมื่อนี้ พ่อที่ได้เป็นประเสริฐอยู่นี่เบิดครับเอาแม่สายเข้ามานี่ เออนั่นเห็นบ่ใหญ่คือบอกฟังนะคือบอกแฝงแล้วว่า
โอ้ยแน่
มาแล้วพอได้แล้วพอเวลาครับพี่มาเออมานั่น นี่พอแล้วภูมิใจแห้งได้พอเวลาเรื่องขจรมานี่นะครับลูกสาวหล่าเราลูกสาวหักสาวแพงเราถ้าว่าเป็นลูกเขยผู้นี้แล้วบ่อนุญาตข้างๆได้นี่นี่ เออ เราหักครับลูกสาวผู้นี้เอาน่ะป่วยทัวป่วยงานนะเออน่ะโรยทัวโรยงานนี่ เอาไปเออน่าเห็นบอกมันคนมันตื่นเต้นแต่ไหนที่จริงก็เห็นเป็นอยู่เลยแต่มันตื่นเต้นครับมาฮอดนี่ มวยขึ้นเวทีนี่มันตื่นเต้นแต่ไหน เอา โอเป็นอย่างครับ ครบเป็นบอเงินนี่ เอา เอา เออ เดี๋ยวนี้เราอยากเห็นลูกไผ่มันเป็นผู้จังได สมคาแท้ระว่าคาดองนี่สมคาแท้อยากเห็น เอา นี่เดี๋ยวยาเนี่ยยา ฮัลโหล จำได้บ่ว่าอยาก เมื่อเมื่อมาขอเนี่ย
เงินเขาห้องแล้ว
ฮะ
แบกเงินเขาแบกเครื่องแบกทองแบกของ
เอา
จ้า
แต่ว่าขันเนี้ยมือนี้เสียหลายได้หรือเปล่า